แต่งตัวแบบนี้ปิดดีลหลักล้าน บุคลิกภาพ first แรกค่ะ มีส่วนสำคัญมากค่ะ ทำยังไงล่ะคะ จะสื่อสารข้อความไปให้ลูกค้าโดยปราศจากอคติ อีกบุคลิกภาพหนึ่งนะคะ เรื่องของกลิ่นค่ะ กลิ่นปาก กลิ่นรักแร้ กลิ่นตัว กลิ่นเท้า ต้องไม่มีค่ะ กลิ่นปาก ก่อนไปหาลูกค้า ก็อมลูกอมซะนะคะ กลิ่นรักแร้ เพื่อนๆก็หาเสื้อผ้าที่โปร่งๆหน่อย ทาโรลออนค่ะ กลิ่นตัวก็อาจจะหาโลชั่นที่มีน้ำหอมเบาๆ ทานะคะ ส่วนกลิ่นเท้าสเปรย์ดับกลิ่นค่ะ จัดการเลยค่ะ ก่อนจะไปพบลูกค้า ปิดดีล คลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม TikTok Facebook Glazzmasterbuilding